โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องว่า เอ เราจะไปเริ่มวิ่งมาราธอนได้เมื่อไหร่นะฮะมี checklist มาให้ดูนะครับนั่นนี่คือ สิบ checklist ว่าเราพร้อมสำหรับมาราธอนหรือยังนะครับ อ่ามาข้อแรกนะ ข้อแรกคือผ่านการวิ่ง half มาหลายครั้ง อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าบางทีมันต้อง มันต้องผ่านการวิ่ง half มาสักมามาหลาย ๆ ครั้งเพื่อเรื่องของความแข็งแรงของร่างกาย แล้วก็เพื่อเอ่อเขาเรียกว่าพรรษาในการวิ่งเนาะผ่านมากี่ครั้งนะฮะแล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะต่อเนื่องโดยไม่แบบไม่ล้าก็คือจบแบบ strong นะฮะนี่คือสิ่งแรกเลยที่ควรจะ checklist ว่าเรามีนะครับนะฮะถ้าเราแบบยังจบ half แบบไม่ strong ความหมายคือจบเข้าเส้นชัยแล้วแบบว่ารู้สึกว่าโหมันมันมันทุลักทุเลอย่างเงี้ยผมว่าลองไปหลาย ๆ ครั้งก่อนให้จบแบบ strong คำว่าหลายครั้งนี้อาจจะแบบห้าครั้งขึ้นไปสำหรับความคิดผมนะเออข้อที่สองคือระยะวิ่งต่อสัปดาห์เราเหมาะสมเนาะคือถ้าเราสามารถวิ่งระยะสะสมต่อสัปดาห์สักสี่สิบถึงหกสิบกิโลได้เนี่ยผมว่าโอเคนะอย่างไปมาราธอนผมก็อย่างฟูจิมาราธอนล่าสุดผมก็วันเดือนที่เจ็บเนี่ยอย่างน้อยมันก็ต้องหนึ่งร้อยสามสิบโลไม่ใช่ต่อ week นะ <laughs> ต่อเดือน แต่ผมใช้ endurance จาก base endurance เดิมร่วมด้วยแล้วก็ปั่นจักรยานด้วย เพราะฉะนั้นความคิดก็คือ สี่สิบ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อสัปดาห์เนี่ยต่อเนื่องเป็นเวลา สองถึงสาม เดือนเนี่ยมันจะสร้าง base สร้างฐานให้เราสามารถวิ่งได้นะวิ่งในระยะที่ไกลขึ้น ข้อที่สามก็คือเรามีประสบการณ์ในการวิ่ง long run ความหมายคือเอ่อ long run ของเราอาจจะต้องเกิน ยี่สิบเอ็ด โล เช่น ยี่สิบห้า โล เราลอง test ดู ยี่สิบห้า โล เรารู้สึกยังไง โอเคไหมนะเพื่อเรา test ว่าพอข้าม half แล้วเรารู้สึกยังไงนะฮะข้อที่สี่ก็คือสุขภาพร่างกายฮะก็คือไม่มีอาการบาดเจ็บสะสม เช่นผมเนี่ยผมเจ็บรองช้ำอยู่นะยังสะสมอยู่ผมไม่ควรไปมาราธอนไม่ว่าจะเคยผ่านมาราธอนมาแล้วกี่ครั้งก็ตามนะเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการสะสมเรื่องของการบาดเจ็บสะสมอยู่เนี่ยมันจะทำให้เราพอซ้อมไปถึงระยะที่มันแบบว่าสัปดาห์ peak week peak เดือนที่มัน peak แล้วเนี่ย มันจะมันจะเจ็บนะเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะเอ็นเอ็นร้อยหวายข้อเข่าอะไรเงี้ยไม่มีนะฮะถ้าไม่มีเราก็ไปได้ ข้อที่ห้าก็คือเรามีเวลาฝึกซ้อมมากเพียงพอนะฮะคือมันต้องมีเวลาให้กับตัวเอง เพราะว่ามันต้องใช้การเก็บระยะเนาะแล้วก็ควรมีเวลาเตรียมตัวสักสิบหก สี่ สี่ สิบหก ก็คือ สี่ เดือนอ่ะ สี่ เดือนนะ สี่ เดือน ถ้ามีเวลา สี่ เดือนปักหมุดไว้ ว่าจะไปวิ่งมาราธอนอีก สี่ เดือนข้างหน้าอย่างเงี้ย ผมว่าโอเคนะฮะ ข้อที่หกก็คือ เข้าใจว่าเราจะเจออะไรบ้างในความท้าทายของมาราธอนนะ เราจะเจอกำแพงที่ สามสิบ ไหมนะปีศาจที่ สามสิบห้า หรืออะไรพวกนี้เราต้องเราต้องรับมือเราต้องเข้าใจแล้วพร้อมยอมรับอันนี้เป็นเรื่องของใจเนาะแล้วข้อที่เจ็ดก็คือเราเคยฝึกซ้อมวิ่งในสภาพแวดล้อมจริงนะก็คือต้องมาวิ่ง outdoor หน่อยนะฮะผมว่า long run เนี่ยควรมาเก็บ outdoor แล้วข้อที่แปดก็คือใจต้องใจต้องเอาอะเออถ้าเราแบบว่าแต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่จะไปมาราธอนใจเอาอยู่แล้วเนาะเขาเอาอยู่แล้ว แล้วก็ข้อที่เก้าคือการฟื้นฟูร่างกายดีความหมายคือเราวิ่ง long run เนี่ยแล้วเรา recovery ดีฟื้นฟูดีแปลว่าเราเราพร้อมที่จะเพิ่มระยะละนะฮะแล้วข้อที่สิบคือการมีแผนมีตารางซ้อมที่ที่ชัดเจนนะเพราะการมีตารางซ้อมมันสำคัญสำหรับการไปวิ่งมากนะเราควรมีตารางซ้อมนะฮะนั่นคือ เช็คลิสต์ สิบ ข้อนะฮะถ้าพร้อมนะฮะถ้ามีครบสิบข้อเนี่ยก็คิดว่าก็ไปได้นะอ่ะทวนนะฮะข้อที่หนึ่งเรามาทวนกันข้อที่หนึ่งผ่านการวิ่งฮาล์ฟแบบจบแบบ strong มาหลายครั้งคำว่าหลายครั้งก็ผมว่าห้า ห้าครั้งขึ้นไปแล้วก็ข้อที่สองคือระยะทางสะสม สี่สิบถึงหกสิบ บวกนะฮะแล้วก็ข้อที่สามคือมีประสบการณ์วิ่ง long run เคยผ่านการวิ่ง long run ยาวๆมาแล้วรู้สึกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ยไม่ไม่หนักหนาสาหัสนะข้อที่สี่คือสุขภาพร่างกายไม่มีอาการบาดเจ็บสะสมอ่ะข้อที่ห้าคือมีเวลาซ้อมสำหรับสี่เดือนเนี่ยผมว่าสี่เดือนกำลังดีข้อที่หกก็คือเข้าใจนะยอมรับกับตัวเองว่าเราจะต้องเจอปัญหาอะไรบ้างระหว่างซ้อมแบบเต็มใจอ่ะเออข้อที่เจ็ดคือเราต้องซ้อมในสภาพแวดล้อมจริงนะซ้อมระยะไกลในสนามเอ่อ outdoor นะฮะแล้วข้อที่แปดคือจิตใจมุ่งมั่นนะข้อที่เก้าก็คือการฟื้นฟูร่างกายดีนะฮะมีการ recovery ที่ดีนอนพอนอนถึงแล้วข้อที่สิบก็คือมีแผนมีตารางซ้อมตารางซ้อมมันไม่ใช่แค่ตารางวิ่งเนาะมันก็ต้องมีตารางแบบเวทอาหารการนอนพักนะฮะนั่นก็คือสิบข้อ checklist ว่าเราพร้อมสำหรับไปมาราธอนหรือยังนะฮะก็ลองดูอันนี้ก็เป็นคร่าวๆจริงๆมันก็จะมีอาจจะมีมากกว่านั้นได้อีกเช่นเวลาที่ให้จริงๆก็เวลาก็อยู่ในนี้แหละมีเวลาสี่ สี่เดือนเนี่ยเวลาในที่นี้ก็คือเวลากับที่แบบเฉลี่ยมาให้ครอบหลังจากอยู่กับครอบครัวกับตัวเองแล้วเนาะเพราะว่าการวิ่งมันต้องใช้เวลามาราธอนนะโอเคประมาณนี้นะครับกับสิบ checklist ของ ถามตัวเองว่าเราพร้อมจะไปมาราธอนหรือยังด้วย สิบ เช็คลิสต์นี้ วันนี้ลาไปด้วยภาพความสวยงามของนี่ฮะต้นไม้ที่สวนรถไฟ ขอบคุณครับ